สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดเก้ สูตรของอาจารย์ได้ 430562 430562 ต่อมาเป็นแนวทางแต้ม110นะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 437208 ทุกท่าน 437208 อีกใบหนึ่งครับ ใบนี้แต้มร้อยหน่วย สูตรของอาจารย์ได้ 752618 ทุกท่าน 752618 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ แต้ม 2 ตัวบน สูตรของอาจารย์ได้ 056483 056483 ใบนี้แต้ม 3 ตัวบนทุกท่าน แต้ม 3 ตัวบนของอาจารย์ได้ 962801 962801 ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์วันชัย สูตรของอาจารย์ได้ 470295 ทุกท่าน 470295 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ 1/9 2566 อีกใบหนึ่งของอาจารย์วันชัยก็จะเป็นแนวทางแต้มสนบน สูตรของอาจารย์ได้ 31602879 ทุกท่าน 31602879 ตามนี้ครับ แต้มสนบน ต่อมาครับใบนี้แต้มร้อยหน่วยของอาจารย์ แต้มร้อยหน่วยของอาจารย์ได้ 917638 917638 ครับ ถ้าไม่ทันอย่างไรก็หยุดวิดีโอก่อนนะครับทุกท่านแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอเนาะ ต่อมาครับแต้มรวมสน.ล่างของอาจารย์เสือคิม สูตรของอาจารย์ได้901234 901234 เอาล่างไปแล้วก็เอาข้อมูลแต้มสน.บนของอาจารย์ไปด้วย แต้มสน.บนของอาจารย์ได้012345 012345นะครับ ตามนี้ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มสน.บนของแอดยืนบุญเลิศนะครับสูตรทำมือ สูตรของอาจารย์ได้89012345 89012345อีกใบหนึ่งครับใบนี้แต้มสน.บน2สูตร งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้91345ทุกท่าน91345ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของแอดยืนก็จะเป็นข้อมูลแต้มรสน.บน แต้มรสน.บนของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด ได้46802395 46802395นะครับ ต่อมาจะเป็นทางแต้ม2ตัวบนของแอด3เอารัด สูตรของอาจารย์ได้2 3 4 6 7 1นะครับ2 3 4 6 7 1แต้ม2ตัวบน ต่อมาก็จะเป็นทางแต้ม3ตัวบนของอาจารย์ แต้ม3ตัวบนของอาจารย์งวดใหม่ได้7893651 7893651จัดไปครับแนวทางของแอด3เอารัด ต่อมาครับแต้มรวมรสน.ของแอดนิติจัดไป แต้มของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่านฝั่งทางซ้ายได้3 4 6 8 9 1ฝั่งทางขวาได้5 7 8 9 0 1ชนกัน3แต้มนะครับก็คือแต้ม8แต้ม9แล้วก็แต้ม1แนวทางของแอดนิติจัดไปแต้มรวมรสน.ต่อมาก็แต้มรสน.ของแอดขุนแผนนครพนม สูตรของอาจารย์ได้0 1 2 4 5 7ครับ0 1 2 4 5 7 ใบนี้แต้มรอสนของแอด1สูตรของอาจารย์ได้02468ทุกท่าน02468ใบนี้แนวทางแต้มล่างของแอดโจอี้สูตรของอาจารย์ได้1259678นะครับ1259678ใบนี้แต้มสอนอบนทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้036895ทุกท่าน036895อีกใบของอาจารย์ก็คือแต้มรอขออภัยแต้มรอสอนอนะครับ สูตรของอาจารย์ได้026 8934 026 8934มาต่อกันที่แนวทางเด่นแต้มล่างของอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริ แต้ม2ตัวล่างของอาจารย์ได้025 6789 025 6789นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดผู้ใหญ่แอนบิวเป็นข้อมูลแต้ม2ตัวล่างใหม่ สูตรของอาจารย์ได้4กับ7ทุกท่าน4กับ7ใบนี้แต้ม2ตัวบนของอาจารย์ แต้ม2ตัวบนงวดใหม่ของอาจารย์ได้789 125 789 125ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มรอสอนอเก่าซ้ายใหม่ขวานะครับ แต้มรอสอนองวดใหม่ของอาจารย์ได้1456ทุกท่าน1456งวดที่ผ่านมา แต้มของอาจารย์ก็มีแต้ม7นะครับ หวยออก782ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่าง5ตัวของอาจารย์คนเพชร งวดใหม่ของอาจารย์ได้78356นะครับ78356อยู่ในส่วนตรงนี้ แต้มล่าง5ตัว ใบนี้แต้มสอนอบนนะครับสูตร2แต้มของอาจารย์ได้9012 35ทุกท่าน9012 35 อีกใบหนึ่งครับแต้มสน2ตัวบน8ตัวนะครับ แต้มของอาจารย์งวดใหม่ได้ 4 5 6 7 8 9 0 1 4 5 6 7 8 9 0 1 นะครับ แนวทางของอาจารย์คนเพชรทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มรวมล่าง ของแอดสายลมเหนือ สูตรของอาจารย์ได้ 1 3 4 5 6 7 9 1 3 4 5 6 7 9 ต่อมาครับแต้มล่างของอาจารย์ปรีชาโจ สูตรเต็มของอาจารย์ได้ 5 6 8 9 1 2 3 4 แต้มเด่นของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 9 ใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มรสน แต้มรสนของอาจารย์ได้ 1 3 4 5 8 9 ทุกท่าน 1 3 4 5 8 9 ต่อมาครับเด่นแต้มล่างของแอดกุ้ง สูตรของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 5 7 8 1 2 3 4 5 7 8 ครับ ต่อมาแต้มสนล่างของอาจารย์สุภโชค 21 สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 0 2 3 7 8 9 ใบนี้แต้มสนล่างสูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ได้ 0 2 6 7 8 9 ทุกท่าน 0 2 6 7 8 9 ใบนี้แต้มสนบนนะครับ แต้มสนบนของอาจารย์ได้ 0 1 3 4 5 7 0 1 3 4 5 7 ต่อมาครับแต้มรสนกับแต้มสนบนของอาจารย์ แต้มรสนของอาจารย์ได้ 0 1 2 3 6 8 นะครับ 0 1 2 3 6 8 ส่วนแต้มสนบนของอาจารย์ได้ 1 4 5 7 8 9 ทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับไม่ทันก็หยุดวิดีโอก่อน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์บุญมนัสแต้มสนล่าง แต้มสนล่างสูตรนี้ ของอาจารย์ได้ 0 5 7 3 6 1 0 5 7 3 6 1 อีกสูตรหนึ่งครับใบนี้แต้มสนล่าง สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 3 6 7 9 0 4 3 6 7 9 0 4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มสนบน แต้มสนบนของอาจารย์ได้ 901345 901345 ใบนี้แต้ม110นะครับ แต้ม110ของอาจารย์ได้ 0146783 ทุกท่าน 0146783 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางแต้มร้อยหน่วย แต้มร้อยหน่วยของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 6 9 7 นะครับ 1 2 3 4 6 9 7 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางนิตยสารครับอเมทีกาแฟดำอาจารย์บอกว่าลอย8เด่น ชุด3ตัวก็478กับ7812ตัวอยู่ด้านล่าง ใบนี้อเสือน้อยนะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่านไล่เรียงดูได้นะครับเพิ่มเติมเนาะ ต่อมาก็ปักหลัก10ล่างครับแบ่งปันโดยแอดมุกสูตรของอาจารย์ได้349ใบนี้แอดมุกจัดทำขึ้นมานะครับเป็นแนวทางนิตยสาร3อาจารย์อยู่ด้านบนทุกท่าน มัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นครับแอดมุกจัดทำแล้วก็แบ่งปันมาเนาะ อีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่แอดมุกแบ่งปันมาก็จะได้เป็นข้อมูลคู่โต๊ดทุกท่าน6คู่ด้วยกัน 314 161 35 45 65 ชอบก็แคปหน้าจอไปครับ ใบนี้ก็เป็นข้อมูลครบบนนะครับเลขเด่นที่ได้ก็6ตัวด้วยกัน มี3 4 6 1 5 8ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ